สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะนะครับ ในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับพี่โนบิตะจะพามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์กับโครงงานเครื่องบอกความชื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือแผ่นโปรโตบอร์ด สามร้อยเก้าสิบ จุดเชื่อมต่อ หนึ่งแผ่นครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า ห้าจุดหนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ เขียวน้ำตาลแดงทองนะครับ หนึ่งส่วนสี่วัตต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเก็บประจุชนิดเซรามิกนะครับ เบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี เบอร์ ซี เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น เบอร์ ซี เก้าศูนย์หนึ่งสาม ครับ ไดโอดเปล่งแสงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลลิเมตรนะครับ สีแดง ขายาวแอนโนด ขาสั้นแคโทดนะครับ หรือดูที่รอยบากก็ได้นะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นขั้วลบนะครับ แบตเตอรี่ สาม โวลต์พร้อมรางถ่านครับ สายไฟเชื่อมต่อวงจรครับ น้ำประปา หนึ่ง ฝาครับ ให้เราประกอบวงจรตามรูปที่ หกต่อสี่สิบ ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดตามตำแหน่งนะครับ เราประกอบวงจรเสร็จนะครับ เราก็จะได้วงจรเครื่องบอกความชื้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พี่โนบิตะจะป้อนแหล่งจ่ายไฟแบตเตอรี่ สาม โวลต์เข้าไปนะครับ พี่โนบิตะคุงก็จะนำมือมาแตะที่เส้นลวด A และ B นะครับ สังเกตดูนะครับว่าหลอด LED จะติดขึ้นมาในระดับหนึ่งเองนะครับ จากนั้นนะครับ พี่โนบิตะคุงก็จะนำเส้นลวดทั้งสองจุ่มลงน้ำครับ สังเกตดูนะครับว่าหลอด LED ก็จะติดสว่างมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวพี่โนบิตะมาสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อต่อวงจรตามรูปที่แปด อ๋อ หกต่อสี่สิบครับ และต่อแบตเตอรี่เข้ากับวงจรในตอนนี้หลอด LED จะดับอยู่ และเมื่อใช้มือจับที่ปลายลวดของจุด A และ B สังเกตหลอด LED จะติดสว่างในระดับหนึ่ง เมื่อนำปลายลวดของจุด A และ B ไปจุ่มลงในน้ำ สังเกตว่าตอนนี้ LED จะติดสว่างมากขึ้น จึงสรุปได้ว่าวงจรนี้จะเป็นวงจรเครื่องบอกความชื้น แสดงผลด้วยหลอด LED ซึ่งหากมีความชื้นน้อย LED ก็จะสว่างน้อย และถ้าหากมีความชื้นมาก ก็จะทำให้หลอด LED สว่างมากด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราลองปลดตัวเก็บประจุเซรามิก ซี หนึ่ง ออกจากวงจรนะครับ ปลดตัวเก็บประจุออกครับ แล้วก็จับที่เส้นลวด B นะครับ อ๋อมันต้องจับ สองเส้นลวดนะครับ ก็ปรากฏว่า LED ก็ติดได้เหมือนกันนะครับ ก็พี่โนบิตะคุงนะครับ ก็ขอจบการทดลองนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะได้นะครับ สวัสดีครับ